กินแต่เมนูมัทฉะในญี่ปุ่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะได้กินอะไรบ้าง เราก็เริ่มต้นวันด้วยการนั่งรถไฟจากโอซาก้าไปเกียวโต ช่วงที่เราไปอากาศกำลังดีไม่หนาวมาก เราก็เปิดวันที่ถนนมาซึบาระ ขนมรสชาเขียวที่นี่ก็คือน่ากินมากเลยทุกคน แต่นักท่องเที่ยวก็คือเยอะจนงง เราก็เลยอาศัยจังหวะชุลมุนจัดโมจิรูปเกี๊ยว กับซาลาเปาไส้ชาเขียวถั่วแดงมาก่อนเลย
มัทฉะ
เป็นซาลาเปาแป้งหนาๆหอมชาเขียวอ่อนๆ ข้างในเป็นไส้ถั่วแดงกับชาเขียวแล้วว่าก็อร่อยดี
มัทฉะ มัทฉะ one one
มาถึงนี้จะไม่กินไดฟุกุสตรอเบอรี่ชาเขียวไปได้ยังไง ลูกนี้คิดเป็นเงินไทยหนึ่งแบงค์แดงกว่า น้องบอกว่าไส้ชาเขียวอร่อยแป้งหนาสะใจ กินแต่ของหวานเริ่มเลี่ยนก็เลยเดินมาหาของคาว
แกงกะหรี่มัทฉะทุกคน แปลกมาก เอามาหนึ่ง
เดินผ่านร้านโดนัทเขามีเมนูโดนัทชาเขียวพอดี
มัทฉะ one Latte? No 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 this one.
เป็นโดนัทโฮมเมดทอดใหม่หน้าร้าน ก่อนเสิร์ฟก็เอาไปคลุกผงอะไรสักอย่าง เสร็จแล้วก็บีบครีมด้วยมือเดียวน่ากินแบบนี้เลยทุกคน แป้งเขาจะออกแน่นๆไม่นุ่มเหมือนโดนัทที่เคยกิน แต่ครีมมัทฉะก็คือเข้มข้นสมมง ช่วงเช้ากินเมนูชาเขียวยังไม่จุใจ ก็เลยนั่งรถไฟไปสุดขบวนที่เมืองอุจิ ที่เขาบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองแห่งชาเขียวเลยทุกคน ลงจากสถานีปุ๊บก็เจอถนนชาเขียว ราเมงชาเขียว เกี๊ยวซ่าชาเขียวที่นี่มีหมด
มัทฉะทาโกยากิ
เกิดมาทั้งชีวิตเพิ่งเคยเห็นทาโกยากิชาเขียวครั้งแรก เราก็เลยจัดมาลองสี่ชิ้นแบบงงๆ
ทาโกยากิชาเขียว
ตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นทาโกยากิราดซอสมายองเนสชาเขียว แต่พอกัดไปปุ๊บแป้งข้างในก็เป็นชาเขียวเหมือนกันทุกคน
คือชาเขียวทั้งนอกทั้งในอ่ะ
รสชาติเหมือนทาโกยากิปกติแต่มีกลิ่นชาเขียวนิดๆ
มัทฉะซอฟโตฮิโตสึโอนิกาชิมัสชาเขียว soft serve ทุกคน
หลังจากกินชาเขียวมาขนาดนี้เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคืนนี้เราจะนอนหลับกี่โมง แต่ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วก่อนกลับจากเมืองอุจิก็เลยแวะร้านไอติมโฮมเมด
พรีเมียมมัทฉะ
จัดไอติมชาเขียวที่เข้มที่สุดในร้านมาเลยทุกคน เป็นสีเขียวที่สาวกมัทฉะกรีดร้อง เนื้อเข้มข้นแบบเจลาโต้ที่ถูกต้อง
เข้มแต่ไม่ขมอ่ะ อร่อยมาก
พี่เจ้าของร้านบอกว่าไอติมเขาโฮมเมดร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกรสชาติคิดเองหมด ใครมาที่เมืองอุจิเจอก็แวะไปลองได้ กลับมาถึงโรงแรมก่อนนอนแล้วก็ลองชิมโมจิ จะเป็นแป้งโมจิบางๆห่อไส้มาเหมือนเกี๊ยวน้ำ ขนมอันนี้ผู้ใหญ่ที่บ้านเราชอบมาก วันที่สองเราก็เลยนั่งรถไฟจากโอซาก้ามาอุจิอีกรอบ มาถึงก็แวะซื้อชาเขียวไปฝากป้าหนึ่งกระป๋อง กับคิทแคทอุจิมัทฉะสาวกชาเขียวมาที่นี่พกมาหนึ่งล้านน่าจะหมดไปล้านห้าซื้อไปฝากป้าหนึ่งอย่างที่เหลือเป็นของเราหมด กว่าจะหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูทรงเราน่าจะไม่ได้นอนไปอีกสามวัน ดังโงชุบชาเขียวเห็นผงที่ติดมาแล้วว่าชงกินได้อีกสองแก้วณจุดๆนี้เราก็บอกตัวเองเลยว่าจบวันนี้เราจะไม่กินชาเขียวไปอีกสองเดือน น้องบอกอุตส่าห์มาเกียวโตแล้วก่อนกลับโอซาก้าก็เลยแวะร้านนึง ตอนแรกตั้งใจมาซื้อช็อกโกแลตมัทฉะเจ็ดสี เขาบอกไอติมมัทฉะที่นี่ดีก็เลยจัดมาลองหนึ่งอัน ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ก็ปิดท้ายด้วยเครปชาเขียวไปเลยทุกคน เมนูมัทฉะฟินทุกคำนัวเกือบทุกอย่าง โดยเฉพาะเครปอันนี้อร่อยจนงง สาวกมัทฉะใครมาเจออย่าลืมไปลองกัน